มันบ่มีลูกขอกราบก้มขอบูชาอีพ่อ
เอ้ย
อีโตน้อย อีโตน้อย อีนาบน บน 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 โอ้ย บนอยู่โน่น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  นี่มันไม่ถึงอาตมานะลูกพ่อเอ้ย อย่าว่าอาตมาไม่เตือนครับ พุทโธใจองค์ฤาษีเข้ามาในตัวกายของข้า ดูพ่อดู โอ้ย จะแม่นเนาะพวกสูเอ้ย มันจะนั้นมันซั่ว ซั่วโพด เป็นไงอยู่บ่ซั่ว ห่วย โอ้ย อกเอ้ย หัวอกของข้า กินอดอด อยากอยากแก่นอ ต้องทำทนลำบากในจิตใจ โอ้ย อย่ากินอดแค่ไหนเข้ามาดู
เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพราะว่าแม่ยายจ่อยเราพามา เพราะว่าปีที่แล้ว ปีกายปีก่อนเรามาเอาประจำเนาะ ต้นบกบกเนี่ยนะ ต้นบกบกต้นนี้เนาะ เรามาเอาประจำ ก็เลยปีนี้ก็เลยลองเปลี่ยนหม่องเปลี่ยนหมายเบิ่งนะพี่น้อง เปลี่ยนหมายเบิ่งก็เลยมาเนาะนี่แหละ เพราะว่าตรงนี้นะพี่น้อง มันเป็นที่เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ ที่เป็นป่าไม้นี่คือเป็นที่ฝังเนาะ ฝังร่าง เผาร่างของอันพ่อ ของพ่ออันแม่ใหญ่พัดนี่แหละเนาะ เนี่ย ตรงนี้นะพี่น้อง วันนี้ลูกหลานก็มาขอโชคดุนะพี่น้อง ปีกายปีก่อน คือมาซุปีแหละ ยกเว้นปีนี้ที่เราบ่ได้พากันมานะ ก็เลยลองเปลี่ยนหม่องใหม่เบิ่งว่าสิแม่นบ่ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิออกบ่ออก ป้า เจ๊จอยจะพาข่อยมาป่ายางเฮ็ดหยัง
ไปเถอะนะอีหล่า ไปเบิ่งของดี
ของดีอีกแล้ว
จ้า
โอ้ ตั้งแต่ฟื้นไข้นี่บ่ไปหาเลยเนาะ
โอ้ย เพิ่มจะหายกำลังว่ามาพ้ออีกแล้ว
มาพ้ออีหยัง
เถอะนะ ไป ไป
โอ้ย พากันมาตั้งไกล
โอ้ย ไกลกะอดสู้ย่างเอาตัวน้อง
ไปไสอีกเนาะนี่เนาะ
ไปไสกะมา มา มา สิพาไป
แม่ อีแม่เอ้ย พุ่นนะ ผู้ใดนั่งอยู่นั่นน่ะ
โอ้ย กะคนน่ะล่ะ
เอา พากันนัดกันมานี่เตี่ย
จ้า
เอาบอกก่อนว่าสิไปหยัง
ไปขอลาภขอรวยน้อง
ขอลาภขอรวย
โอ้ย ปีนั้นเอื้อยมาเอา เพิ่นให้จะจะแจ้งแจ้ง เลยสิย่างเลาะหา สิมาเปลี่ยนหม่อง
ต้นบักบกใหญ่นี่น่ะ
จ้า
อ๋อ นี่ที่ว่าปีกายที่จะบอกให้ฟังว่าจะมานั่งเอาสุงวดนั่นบ่
จ้า
ป๊าด พี่น้อง
นี่ละ อันเพิ่นกะนั่งเฝ้าอยู่นี่ละ เจ้าของเพิ่น
ติ
จ้า บักบกต้นนี้มา 100 กว่าปีแล้วได้น้อง อุ้ย
ต้นบกต้นนี้นะ
จ้า
ให้แม่นติยาย
โอ้ย เพิ่นให้แม่นจนว่าใหญ่ได้เต้นได้รำได้ฟ้อนได้จ๊ะเอ๋เพิ่นพู้น
งวดที่แล้วนะ โอ้ย
จ้า
ปีที่แล้ว
งวดแต่ปีก่อนพู้น
ปีกายปีก่อนน่ะ
จ้า
ให้แม่นจะคือบ่รวยจักเทื่อ
มันสิรวยหยังแล้วคนเดียวเนาะ
ซื้อเทื่อละ 5 บาท
ถืกเทื่อละ 5 บาท เอาหยังรวย ญาติพี่น้องบ่ได้กินอีน้อง
โอ้ นี่แต่คนนี้มาหานำกัน ติมานั่งนำกันเนี่ย
จ้า
แม่นกกบักบกต้นนี้บ่ที่จะเว้าให้ฟังว่า แมว ที่ว่าแมวแล่น แมวแล่นขวมมันติ
จ้า
โอ้ ต้นนี้นะ
ต้นนี้แหละ
ที่ว่าจะนั่งปีกายแล้วแมวแล่นขวมที่จะเว้าให้ฟังหั่นติ
จ้า
ป๊าด
เฮ้ย เพิ่นบ่ได้จุงตื่นดอก เฮามาดีมางามสาธุ
เออ
นี่ก็พี่สาวจ้า
บัดนี้จิขอเว้าความเป็นไปเป็นมาเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าต้นบักบกต้นนี้มันก็อายุ 100 กว่าปีแล้วเนาะ แล้วบัดนี้ คือว่าอันแม่ใหญ่จ้อยนะ เพิ่นบอกว่า อันเปลี่ยนหม่องขอโชคเถอะป้า เพราะว่าหม่องเนี่ยที่เพิ่นเว้าให้ข้อยฟัง เพราะว่าปีกายนี่เพิ่นมาขอประจำ ปีที่ว่าแม่ใหญ่น้อยเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆ แล้วเพิ่นน่ะชวนแม่ใหญ่น้อยมา เพิ่นว่า อันให้ครั้ง แต่ช่วงนั้นน่ะแม่ใหญ่น้อยคือว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปแนวนี้ ก็เลยบ่มา แล้วเพิ่นมาน่ะ มาแบบว่า มาทุกคืนก่อนงวด ก่อนเลขจะออก เพิ่นสิมาแบบประมาณ 2-3 มื้อก่อนเลขออกจั่งซี้นะ เพิ่นสิมายามคืน แล้วนี่แม่ใหญ่น้อยบอกว่า คันเจ้าสิชวนข้อยมายามคืนแบบแต่ก่อนน่ะ ข้อยสิกล้าไปติยาย ข้อยขอไปยามเว็นก่อนได้บ่ ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวจั่งใดมื้อหลังเฮาค่อยไปถ่ายยามคืนเอา ขอไปถ่ายคลิปยามเว็นก่อน ก็เลยนัดกันมามื้อนี้มาถ่ายยามเว็น แล้วก็เดี๋ยวอีก 2 มื้อก็สิมาถ่ายยามคืน เพราะว่าเดือนหงาย คันเดือนมืดแม่ใหญ่น้อยสิบ่กล้ามานะพี่น้อง
เอามาปาก
คือว่าเพิ่นได้หลายงวดแล้ว แต่ปีกายปีก่อน พอปีนี้ก็ไปได้มื้ออื่นเพิ่นเลยบ่มาบัดเนี้ย สิมาลองเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้า
เอา มันก็บอกว่าเลขนอนเลข
เดี๋ยวถามแหน่ เจ้าเคยมานั่งจักเทื่อหรือยาย
โอ้ นั่งหลายปีแล้ว วันนี้บ่ได้มาจักเทื่อ มื้อนั้นแม่ใหญ่หลานชวนมาอยู่วันพระ โอ้ เลยบ่มาดอกเลยว่า
บ่ ปีกายปีก่อนเดี๋ยวที่มานั่งนะ
โอ้ หลายปีแล้ว หลายปีแล้ว
บัดนี้ได้บ่
ได้นั่นสิ
ได้ตรงๆ เลย
เออ อ๋อ ถืกอยู่แล้ว พาสิพากันมา
แล้วคือบ่พากันมาอีกบัดนี้
บัดนี้เฮานั่ง เฮาก็ว่าบ่เห็น นี่อีนางมันมาเอาตอนเช้า มันเห็น มันบอก มันถืกผู้เดียวติ
ติ
เฮาบ่เห็น เฮา
อ๋อ ตอนนั่งบ่เห็น ตอนเขามาตอนเช้าทาแป้งไว้เห็น
เออ
ถืกผู้เดียวจ้อย
เออ ก็ถามมัน
โอ้
มันก็บอกว่าเลขนอน เลขนอนไปแบบไหนก็บ่ฮู้เนาะ
โอ้ย ย่าพ่อเอ้ย ย่าปู่ย่าตา มื้อนี้บ่ได้สามโต บ่ถืกนี่ ยายจ่อยบ่หนีดอกเด้อ มาขอลาภขอรวย ขอจักสามโต
แต่งโตงามปานนี้
แต่งโตงามปานนี้ ก็ย้อนมันอึดมันอยากจังสิได้มาขออีพ่อ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีผู้อยู่ใต้พื้น แก้วตาทิพย์หูตาทิพย์ ลูกช้างลูกม้ามาดี บ่ได้มาข่มมางาจ้า มาขอโชคขอหมานจ้า
ย่าก่อนเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าแม่นางธรณี รักษาลูกเต้าเหล่าหลาน อย่าขัดอย่าข้อง ให้อยู่
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี เทพบุตรเทวดา คุณครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ ผู้คุ้มครองรักษาลูกรักษาหลาน รักษาบ้านเมืองบ้านน้อย ยายจ่อยมาขอลาภขอรวยขอโชคขอหมาน บ่ได้เอาตัวเดียวเด้ ขอจักสามโต ให้ตรงๆ หาบ้านซาซาบ้านลือเด้อพ่อ ลูกช้างลูกม้ามาดีมางาม บ่ได้มาข่มมางาจ้า
เอ้ย ลูกสาว
สาธุ คันออกตัวใดก็อย่าปิดอย่าบังลูกช้างลูกม้าเด้อ ย้อนอึดย้อนอยาก ย้อนได้มาขอพ่อผู้ฮู้เลขฮู้เบอร์ ผู้แก้วตาทิพย์ ผู้ฮู้ตาทิพย์ เจ้าที่เจ้าทางผู้อยู่ใต้พื้น ผู้อยู่ในจอมขวัญของข้าพเจ้า อามะโอมหิ พุทธายะโอมหิ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าวาจา อะมะโอมหิ พุทโธ อะระหัง พุทโธ อะระหัง พุทโธ กำกด เมนากำกด พุทธากำจด อัตติยะ อะมะโอมหิ อิปะลัง พุทโธ อะระ กำจัด สังโฆ กำจัด อิเมนากำจัด จัดเข้าไป อุตตมาสีไตลงมาเด้อลูกหลา โอ้ โอ้ อย่าเพิ่มลูก อย่าเพิ่มลูก อีพ่อเอ้ย องค์ฤาษีสมมาพระพุทธพระธรรม องค์พระเจ้ากาสังกาเจ้าเข้ามาเต็มตัวในของข้าพเจ้า ขออยู่ในจอมขวัญข้าพเจ้าของอาตมาผู้องค์น้อยองค์ฤาษี หลวงปู่สมโกสมปาจาอะมะปัทายะ โอ้ อัดเอาลีนังนอนี่นังโนนอนอนี่นะอุ เออ สู้แล้วเด้อพ่อบัดนี้เด้อ อย่าเพิ่มก็ โอ้ย อย่าเพิ่มลูกเด้อคุณคิงเอ้ย อาตมาผู้องค์น้อยองค์ฤาษีที่เบี่ยงประกายใจเจ้าไว้นะลูกพ่อครับ มีครบเครื่องบ่ล่ะลูก โอ้ ไม่มีหรอกคุณพ่อ อันนี้อาตมาองค์น้อยจะขอบูชาท่าน อัตตยะอะมะโอมิ ขอโทษขออภัยไว้ซะก่อนนะพ่อนะ อีหนอ อีหนอตาโปะตาแปะจะเอ จับไก่น้อยมาจะ โอ้ ไปไงล่ะเด้อพ่อเอ้ย โอ้ นี่นอนี่นะ เอ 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 โอ้ มึงมาจังใดนี่ มาบ่ครบเครื่อง โอ้ย พ่อเอ้ย
ลูกบ่มี
อันนี้
พ่อเอ้ย
อาตมาจะให้เจ้ามองดูเอาเอง มองดูเอาเอง อย่าว่าอาตมาไม่ซื่อตรง พ่อเอ้ย พ่อจ้า พ่อครับ พ่อจ้า อาตมาผู้นี้ อีทอยอนอ อีทอยอนอ มันบ่มีลูกขอกราบก้มขอบูชาอีพ่อ
เอ้ย
อีโตนอ อีโตนอ อีนาบน บน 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 โอ้ย บนอยู่เนาะ เนาะ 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 นี่มันไม่ถึงอาตมานะลูกพ่อเอ้ย อย่าว่าอาตมาไม่เตือนครับ พุทโธใช่องค์ฤาษีเข้ามาในตัวกายของข้า ดูพ่อดู โอ้ย จะแม่นเนาะพวกสูเอ้ย มันจะนั้นมันซั่ว ซั่วโพด เป็นไงอยู่บ่ซั่ว ห่วย โอ้ย อกเอ้ย หัวอกของข้า กินอดอด อยากอยากแก่นอ ต้องทำทนลำบากในจิตใจ โอ้ย อย่ากินอดแค่ไหนเข้ามาดู ของกูเคยได้กิน กูก็บ่ได้กิน ฮะ กินหยังล่ะคุณพ่อ คือให้กินแล้ว ยังไม่ถึงพุงกายของอาตมา นี่นะลูกพ่อ ให้ดูเอา
บ่มี
ไม่ใช่สองคำนะลูกพ่อ ให้มองเอา จะขอเป็นกวดและกัก เข้ามองดู ไม่ใช่ดื่มคนเดียวนะลูกพ่อเอ๋ย จับดาบเบี่ยงไว้เด้อพ่อเด้อ จะเบี่ยงกายลูกพ่อไว้ ให้อดทน จิตใจเข้มข้น ให้กดไว้ ขอให้เบี่ยงเจ็ดสีไว้ทางซ้าย ในตัวกาย จับเข้ามาให้มองดู คันหมู่สูเลี้ยงบ่ครบ อาตมาสิให้ คันเอามาให้อาตมา สิให้กินครบบ่
เอา คัน
ฮะ
ถืกแล้วก็ให้
ตัวนี้แหละแน่นัก ตาโตะแล้วตาแปะ จ๊ะเอ๋จับไก่น้อยนะ อีลูกพ่อ หางโจนไก่ปิ๊บลุงกริงนะ อย่าว่าอาตมาอุ้งลิงถึงลุยกี เฮ้ย จะแม่นมีแต่พวกชุกตัว
คนโง่นั่นแหล้ว
โอ้ย
โง่อยู่นี่ยังว่า
ดื่มไปนะลูกพ่อ ลองดูใจเจ้า เก่งแค่ไหน อาตมาจะช่วยบุญไว้ นะพ่อเอ๋ย ขอสงสารลูกพ่อ ตาดำๆ ผู้องค์น้อย อย่าลืมสัญญา คือความเว้า ให้ต่อตรง <laughs> เฮ้ย ตาตัวกับตาเบะ ตาเปะกับไก่น้อย มันก็เล่นเข้าหากัน ฟังเด้อลูกเด้อ บาดนี้เด้อ อาตมาสิจกหูให้เบิ่ง อย่าหันลงมา อย่าหันลงมา ให้มองดูเอา จะมองลงไป เอาทั้งซ้ายทั้งขวา เอาตัวตั้งตัวแน่ ตัวนอนอยู่ใน ตัวกายตัวเบี่ยง เป็นตัวอย่างไรคุณพ่อคุณแม่ ลองดูเถิด เฮ้ย ลองดูเถิด เน่งเข้าไป 796 คันหมู่สูบ่เอา 796 หมู่สูก็บ่ได้สิแตก เอาโลดลูกหล่า 65 มาตอม ลองดูแน่ 65 มาตอม ดูแน่นัก ให้ดูไปตัดออก ลองดูใจ จะลองดูสามดวง ดวงประกายไว้ ดวงประกายไว้ โอ้แล้วเนาะ เฮ้ย จะแม่นมันชั่ว เฮ้ย ว่าเอา 65 มาอยู่สิถืกเด้ นี่มันใหญ่กูหน่อยเด้อ ใหญ่กูสูนเด้อ มึงอย่าเด้อ เอาตัวเต็งไว้แน่นๆ นะลูกพ่อ 700-900 แล้วลูกเอ้ย ร้อยแล้ว มาแล้วนะลูกพ่อ เจ็ดตัวตรง ลองใจดูบ้าง เจ็ดมองดู
ขึ้นหลายโตแท้ ขึ้นหลายโตแท้
หลายบ่ฮู้ชื่อเด้อ
ดึงมาได้ ว่า 796 หรือว่าเอาบ่
อ๋อ 796
เว้ย
อ๋อ 796
กับ 6 งานบ่เอาบ่ บ่เอาก็อย่าเอาหัวมัน
อ๋อ
กูให้หมู่สูได้เท่านี้ลูก
796 กับ 65
สาธุพ่อเอ้ย อย่าให้ผมเด้อ
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง 796 กับ 65 เพิ่นนะ เออ กินเด้อเนี่ยเด้อ
โอ้ย มา
กินเด้อ ย่าปู่ย่ายากินเด้อเนี่ย พี่น้อง
สาธุเด้อพ่อเด้อ
อันแม่ใหญ่หน่อยย่างเข้ามาปุ๊บ แม่ใหญ่หน่อยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เห็น พี่น้องเห็นคือแม่ใหญ่หน่อยบ่เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งเอาเด้อ แม่ใหญ่เห็นเป็น 30 พี่น้องเนี่ย
นี่
30 กับ 35
นี่เป็น 6 นี่ เห็นบ่
จะเห็นเป็นหยัง
นี่ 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 6
6 อีหยัง
นี่ 6 นี่ดิ เป็นเลข 6 นี่ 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 นี่
แต่ข้อยเห็นเป็น 30 นี่ พี่น้องเบิ่งคักๆ เด้อ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งเนี่ย
โตมา
30 ชัดๆ เห็นบ่นะ
จ้ะ นี่นะ
เออ 30 35
เอา
เออ
เออ
สาม
พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ
6 อีหยัง 697 697
796 796 เพิ่นให้ 796 กับ 65 คือสิมาดูแท้เนาะ 65 นี่เนาะ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ จะออกบ่ออกก็อยู่ที่ดวงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ฮู้